โอละนอ นอ ละนวล เอาเด้อคุณพ่อฟังสิเว้าให้ฟังเรื่องบุญพาเวทกันทินหนึ่งก็หักเทศผูกทัดสาพรก้าวถึงบทถึงก่อนกกเริ่มเข้าพุทธดีแก้มเจ้าได้ท่านแทงจันแดงเกิดลามิสีมีแสงห้วยหอมหดห่วงเกิดจูทั้งคุมควงสันดุสีดาทั้งพระอินตาบะถวยพรลำเลิศพรเด้อกะพรปะเสริฐมี10ประการนั่นละบุญสมพานน้ำหุ่มน้ำหอได้มาเกิดนั่นเป็นนางเดลาน้อยนอชื่อว่าพุทธาดีได้เป็นเมียพระศรีสนไส้ไตแผ่นได้ลูกไส้แก้วแก่นชื่อว่าเวสสันดรได้ปกครองนาครบาเสไส้แก้วกูจบผูกนี้กะยังอยู่ผูกหิมพานกล่าวถึงบริวารเคขังที่อยู่ละพระเวทได้คู่กับนางมาที่ได้เป็นมเหสีปกครองแทนพอปกครองกันสืบต่อแทนพญาบ่อลมฝูงพวกญาติฝูงพวกโยมให้ล่อฟังมิตรมีต่อแต่นี่ถึงเทผูกท่านาขันวันลาพระเวทได้ปั่นแจกท่านสร้างแก้วสร้างมิ่งเมืองพันแถวปัจจัยหน้าเช่นพามทั้งแปดได้เส้นรับเอาเด็ดขาดเอาไปเมืองเดือกกะเลิงกาลาดได้ง่ายหายใจเศร้าเมืองน้ำตาไหลอกอ่อนย่อนยอพากันขึ้นไปซอพระญาบอลมเน่าในห้องบันทมโมโหเฉียดเชงว่าลาพระเวทนั่นเก่งบ่ได้ปรึกษาฟังแต่ความเสนาเฉียดขมบักไงจำเป็นเลยต้องไล่ลาพระเวทมาที่จำเป็นเลยต้องหนีจากภูมิประเทศจำเป็นเลยต้องหนีจากภูมิประเทศตอนวันนะพระเวทเข้าป่าไพศาลได้ท่านลดให้คนพามขอซ้ำอีกหยาดน้ำลงเป็นปีกพร้อมโมทนาเดินไปด้วยบาท่าอมเอาสองอ่อนสองอ่อนองค์พระเวทออกก้อนอุ่มเอาชาลีส่วนลาวานางมาที่วานั่งหลังผัวมิงนางเด้อกะอุ้มแก้วจริงนางเด้อกะอุ้มแก้วจริงน้อยนอกันหาขามหน่วยผู้ขามหน่วยผู้ขามหน่วยผาเหวหินลายบอนยุดไว้นี่ สากรผักจุลาพ้นเข้าละไปในไผ่สนป่าหิมมาเวทตกเข้าไปในเขตป่าไม้ไผ่หนาเด้อพอละมิงเธอบ่มีถึงไม่อะตมกาไม่แดงไม่ดู ตกเข้าไปในเขตป่าไม้ไผ่นามีทั้งไม้ตุ่มกาไม้แดงไม้ดูไม้นั่นละมีลายอยู่ไม้ยุ่งไม้ย่างมีไม้ปิงมีไม้ปางไม้กุงไม้ซาดพระองค์เที่ยวปะผาดป่าไม้ไผ่สนล้วนตั้งแต่มีผลนำค่าไม้ม่วงเกิดละอยู่ทั้งข่มควงหมากมีหมากปางเครื่องเสวยนำทางขององค์พระเวทเครื่องกะเสวยนำทางขององค์พระเวทต่อแต่นี้นั่นกะเทศมหาพลเข้าไปในไผ่สนป่าหิมมเวทตกเข้าไปในเขตป่าไม้ไผ่หนาอันเดอพอหลายไม่ทางกีฬาสังกานกไซสัพพวาตันเต ห้องแล้วขันเต้นไตไปมาปะทุ่มมาจับไม่ต้นหลังแต่ปะทุ่มมั่งจับไม่ต้นนา ต้นนาห้องละคอยโยธาเป็นหมู่กันไปห้องแล้วคอยโยธาเป็นหมู่กันไปพระเวทตกไปไก่ป่าหิมมเวทตกเข้าไปในเขตป่าไม้ไผ่หนาตกเข้าไปในเขตเขาใหญ่วงกดไปห้อยโลบพันหลบกะโง่ขึ้นของเก่าไปห้อยเล่าพันเล่ากะบ่มีทางสุดนายพันเกตบุตรสีทางบอกปองแล้วจังไปถึงหอมเขาใหญ่คินลีไปถึงหอมเขาใหญ่ไพศาลที่นั่นเป็นเขตพันหากินหาอยู่เขาใหญ่คินลีข้างนั้นละพระโกสีอินทาลิงลำจะเด็ดลงพร้อมพำนิรมิตอาสมไปเป็นที่บรรทมขององค์พระเวทพระเวทต่อแต่นี้นั่นกะเทศถึงผูกกุมมันบนพระเวทได้ท่านบทตาสองอ่อน ยศไว้นี่สากอนตอนมะเหสีเบาบอนนางมะที่ว่านอนหลับกับอ่อนพร้อมนั่นเดือหลักกะนอนอยู่บอน โยบอนกันหาชานเลกะนางมะที่นอนฝันกันโศกฝันละว่าเท่าโอกโลกเทิงกำเทิงดำเท่าโอกโลกเทิงกำเทิงดำหลักขาดลาดมากำจับแขนนางนาดเลยเอามีดมาปาดเอาหน่วยหัวใจเตือนขึ้นมาสงสัยคำฝันเป็นเหตุไปหาองค์พระเวทเล่าเรื่องให้ฟังเพิ่นกะว่าเด็กกะบ่เป็นหยังฝันดีมีลาบนางกะแต่งพร้อมภาพกับปีจังหันโยกะพระเวทฉันละเสวยกินก่อนกินก่อนแล้วยกให้ลูกก่อนรับเศษบีดาตัวของนางกะจังเข้าไผ่หนาหากินหาอยู่องค์พระเวทเป็นผู้เบิ่งลูกทั้งสองนางเกิดคนหัวพองดวงตาสะเมน สะเมนทั้งเกิดสันเกิดเจนละประหลาดคำฝันคิดน้ำลูกจอมท่านหอยเสียพันสัง นั่นเด้ออย่าสิไปเล่นฟังแม่น้ำคงคาเท้าชาลีเท้าชาลีอย่าสิพาน้องหนีออกไปนอกเขตอยู่น้ำพ่อพาเวทอย่าสุเที่ยวไปไกลเทิงสังเทิงไปขันเทิงสังเทิงไปจิตวีใจวอนพ้องคิดน้ำลูกอ่อนน้ำตาลิ้นไหลพ่อว่าแล้วได้กะตาเสียมเหียนเลยไปคิดน้ำลูกกะผู้น้ำตาไหลเหลียวหลังคืนพอคืนพอคืนพอเพราะว่าแล้วเด้อตั้งต่อลัดเล็งไพ่หนาไปหาเก็บพาลาหมากบางหมากห่วงแต่ก่อนโลนขับควงมีมากทมไปหมากเฟืองหมาก ไฟขันหนุนแกงหลอดมือนี่พ่อมาหอดกะบ่เห็นจักอันบ่เห็นเผือกบ่เห็นมันไปใส่กะเป่าบ่เห็นเผือกบ่เห็นมันไปใส่กะเป่ามือนี่พิษแต่เก่านึกแปลกนักหนานั่งคิดน้ำบุตรตาคำฟันกะตางกะตางฟังสิเบาตามวางตูพามมันหน้ากงนาเข้าไปหากงนาเข้าไปหาจอมธรรมพระเวทว่าเพิ่นอยู่ในเขตเขาใหญ่คีรีว่าพระองค์นั้นมีบุตรตาสองอ่อนสองอ่อนพ่อไปขอแล้วก็ป้อนท่านให้ท่านใดพ่อไปถึงบันไดย่อมือแกเดย่อมือขึ้นแล้วก็แพ้ขอโหลดไว้ว่าขน้อยเนี่ยก็อดสามาบืนบกอกแตกบุกปลาเล่าบุกปลาแฝกลุบล้นนนหินจังได้มาถึงตีนจอมถ้ำลำเลิศข้าวนั่นองค์ประเสริฐเวสสันตาโลคิดถึงองค์พุทโธสินท่านกันก็ขั้นบ่ทานนั่นกะบอขั้นบ่ทานนั่นกะบอเช็ดไว้ใจหันหวังละเอานี้ละผ่านยอดสูงคุ้งฟ้าโตพระองค์กะจังว่าท่านใดไว้ว่ายกเอาสองบทตาบาชาลีท่านต่อท่านทางกันหาไทย อาไทยชาลีทั้งคู่ชาลีอกโบกหอยเพียงใส่ทรงตามโอกำเอ๋ยเวนเคยพัดภาคโอกำเอ๋ยเวนเคยพัดภาคสองลูกจากภาคแม่ไปไกลสองลูกจากภาคแม่ไปไกล ไปไกลกันหาให้กันหาให้กันหาให้ในดงวอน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  แม่บ่ท่านใดคงเห็นหน้าสังคำอันลูกนี่ทุกลำสิตายแค่พาน้องผาแม่เออ บัดนี้จากเข้าบันตัวทานพมนาจูงกันหาชาเล ฟาดตีดึงลาว พามมันเศร้าเอาแสแนงด่วนมาฟาดเลือดมันไหลอาบย้อย ปล่อยให้ว่าใส่กัน กันหาให้สะบันจ่าต่อพามมานา ว่าคุณลุงพามเอ เจ้าอยาตีกะตามทอนลานสิพากันดันคันบูนำแสนยากแสน ลำบากกะสิสู่สิตามคนอีพอลุง พามันให้ฟุ้งฟุ้งเสื้อสาดน้ำสัตว์กันหาย่อมือนบว่าอีลุงพามเอ่ย เจ้าเสียวสองขาเป็นท่าซาใส่ซองใจสวงบ่ยานสองอ่อนหน่อยตายทิมว่าก่อนเหลื อ พามันหายฮือมึงอย่าจองหองกูสิตีมึงตายอย่าปากดีเด็กบ้ามึงอย่าจ่าสอนเถ่าเพราะปานมึงเด็กอ่อนมึงอย่าล้วนกะสังถอนระวังคออ่อนสิใส่หัว ทุกบ่มีบนกัวกะยังคอยเบาบางยามเมื่อพามมันต่ำต้อยหินตีนลมพันโลกขัวเอาแสมาตีหลัง สองอ่อน หาเหตุว่ากำผาสองหน่อยนี่ทกขึ้นกันหาให้สะเอิญกันหาให้สะเอิญจ่าต่อพี่ชาลีว่าพี่ชาลีเอ้ยบอกบ่ทนดอกตัวน้องคงสิตายข้าดาวดงหลวงบ่เห็นแม่ภาพมันแก่ละตื่นป่านนี้กะส่วนตายโอ้ยนอชาลีอายน้องหอดหิวนมจนน้ำลายเป็นอย่างเมื่อยหลายชาลีอายน้องคงตายข้านี่บ่มีไป มุม ฟัง หลังกระแสบขอบแสพ่อพามเล่าว่าเหนียวตีโอ้ยน้อแม่ป่านนี้ย้ำเมื่อเต่าอาสมเมื่อบ่เห็นสองห้าสีดังใดเด้เจ้าพามมันเอาสองขาบูดงมา ก่อน แม่บ่ท่านได้โค้งเห็นหน้าได้สังคำโอ้ยน้อลูกถูกลำสีตายแค่พะน้อมผา แม่เอ้ย ลูกนี่ทุกลำสิตายแค่พะน้อมผาแก้วกันหากำสวนเสียคำควรจี้ใจน้ำตาไหลหำหน้าโศกามืนเมื่อยซาหลายพามกระทืนทั้งแสบ่จงแห้งน้ำตาบ่ขาดแห้งสิไหลอาบน้ำปางทั้งชาลีก็เลยจาว่าให้อดออมน้อง นี่ละเว้นน้ำของผู้ใดนอสิเว้นขาดกันหาเอ้ยนาตะนองให้ทน กัน ไว้เพื่อ เว้น ไว้เพื่อเว้น เอ้ย เอ้ยคำ เอ้ย กำเอ๋ยกำสร้างได้พัดภาคเว้นเว้นได้ห่างม่านดาปานนี่หาพ่อแห้ง พ่อแห้ง ละแม่นอโอนอพามมันขั้วดึงลาวตีหลังลากจองพามตีหลัง นาดน้องชาลีเท่ากะเปียนต่าง ดงแถบนี้มีแต่เสือและสร้างทางมุนเป็นปุ๋ยกุยสับเสือพ่อแห้ง กะสันใสสองสอนตะวันร้อนลงแรงกะแรงลงลัดป่าตะวันแลนลงลองลงลงวัดป่าสักกูนากูเกินกะห้องบักคงส่งเสียงกาสั่งเพื่อนสิเอียงอวยเมื่อนอนสักกูนี่บินจอนสิเต่าฮอนบินเจยเสียงตัวเวยกะเบ้าห้องนกขุนทองห้อง สั่ง เลี้ยวขึ้นหลัง สองกะห้องหำไห้โอ้ยหาไถ่แม่มาที่วิทจากดงด้านนี่หลายงานพน้อมผากลางขึ้นมา พามัดผูกกุมมันสองหน่อยไว้กับโคนกกไม้สิมันนอนถึงงา ป่าให้สองอ่อนหน่อยนอนเหงาวันเนื้อเสียฝูงโมสัตว์เสียงเนื้อห้องหำตามพลานเสียงชะนีมันโอยพันแห้งโอยถึงให้สั่งมาไก่ แท่นอลากันหาเอ้ยน้อง พี่แม่มาที่อยู่พุ่น บ่มี หัวว่าเมื่อฝัน กำเอ้ยกำมีเว ร โอ้ โอ้โอ้เอ เอ้ยนะ